ขอบอกบุญหนุนสถิตลูกนิมิต คือเครื่องหมายอันใหญ่ยิ่ง ทั้งหญิงชายจำอย่าคลายความสำคัญ ลูกนิมิต ดังจิตใจ
ขอเชิญร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดกรดงามหมู่ที่ห้าบ้านกรดงามตำบลบ้านนาอำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรในวันที่ แปดถึงสิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีกำหนดการดังนี้วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลโดยเกจิอาจารย์นั่งปรกอธิษฐานจิตวันที่ สิบแปด ธันวาคมเวลา เก้านาฬิกาพิธีตัดหวายลูกนิมิตมหรสพชมฟรีทุกค่ำคืนวันที่ เก้า ธันวาคมพบกับศิลปินสาวแตงโมภัทริน
หมู่เฮามักม่วนมักส่วนกันไป
สิบ ธันวาคมพบพระเอกนักร้องรูปหล่อฟิวกิติกรกิติกร
โอ้โอ้โอ้นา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 เอามา
สิบเอ็ด ธันวาคมพบกับโดนัส พี อาร์ ดี เรคคอร์ด
กับปตายเจ็บปานใดยังหา
สิบสอง ธันวาคมนักร้องสาวฝ้ายพรชนกพรชนก
เขาเรียกว่าโสดโสดที่แฟนไม่มา
สิบสาม ธันวาคมวงเนสกาแฟศรีนครเต็มวง
มือที่สามคือกระทำรุนแรง
สิบสี่ ธันวาคมพบกับวงบรรพตบรรพตบรรพต
นั้นเรื่องที่ผ่านมาช่วงเวลาที่เราคบกัน
สิบห้า ธันวาคมการปะทะกันกับยักษ์ใหญ่รถแห่วาเลนไทน์อ่างทองปะทะสอเจริญสาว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 
หัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้
สิบหก ธันวาคมวงลายครามพิษณุโลก สิบเจ็ด ธันวาคมพบกับมหาหิงเต็มวง
จะอยู่ที่ไหนจะทำอะไรแล้วคุณก็ทานได้
ติดต่อจองลูกนิมิตได้ที่หลวงพี่เก้าโทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ ห้า หก สี่ เก้า สอง ติดต่อโรงทานคุณนกเล็กโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด หก ห้า ห้า สอง
ทั้งไกลไกล